Urban Solution for Climate Crisis เมืองเพื่อการรองรับวิกฤตภูมิอากาศ กรมโยธาธิการและผังเมืองดึงผู้เชี่ยวชาญ เสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ ร่วมสร้างเมืองแห่งอนาคต รับมือการเปลี่ยนแปลง วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 กระทรวงมหาดไทย โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง จัดสัมมนาทางวิชาการ เนื่องในวันผังเมืองโลก เรื่อง Urban Solution for Climate Crisis เมืองเพื่อการรองรับวิกฤตภูมิอากาศ ดึงผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน มาร่วมแชร์ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนแนวคิด เพื่อเป็นเวทีการขับเคลื่อนงานด้านการผังเมือง และเปิดมุมมองใหม่ๆ ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาเมืองไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต โดยมีนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนายราชันซุนหัว รองปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมงาน ว่าที่ร้อยเอกธีรพงศ์ครุฑดิลกานันท์รองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้บริหาร ผู้อำนวยการสำนักกองโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ร่วมการสัมมนา ณ ห้องแกรนด์บอลลูม โรงแรมโกลเด้นทิวลิป ซอฟเฟอริน กรุงเทพมหานคร นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวว่า ทั่วโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศ ซึ่งส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้น จนส่งผลให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น สภาพอากาศแปรปรวน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐาน การดำรงชีวิต การเกษตร และสุขภาพของมนุษย์ เกิดปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง น้ำหลากในหลายพื้นที่
ค่ะหลักๆก็คือวิกฤตทางภูมิอากาศเนี่ยค่ะมันจะสร้างความเสียหายแล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นในทุกๆปีนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่เราเห็นในจังหวัดเชียงรายนะคะเรื่องใกล้ตัวแล้วก็ที่จังหวัดอุทัยธานีเองก็ได้รับผลกระทบนะคะจากเรนบอมจากการที่ฝนตกเป็นเวลานานแล้วก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็กระทบต่อพี่น้องประชาชนสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องมาร่วมการวางผังเมืองในเรื่องของการจัดพื้นที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเป็นการจัดผังเมืองโดยที่กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยนะคะได้เริ่มดีไซน์เมืองกระทั่งในเรื่องของตัวเมืองเนี่ยก็จะมีการจัดพื้นที่สีเขียวเพิ่มปอดให้กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่อย่างปลอดภัยอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็มีระบบนิเวศที่มีความสมดุลเน้นในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มปอดให้กับคนเมืองนะคะในเรื่องของหลักๆก็มีหลายประเทศก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ประเทศไทยเองก็เช่นกันค่ะ
ว่าที่ร้อยเอกธีรพงษ์ครุฑดิลกานันท์รองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองดำเนินการจัดสัมมนาทางวิชาการเนื่องในวันผังเมืองโลกอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อเผยแพร่และแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการผังเมือง ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกภาคส่วน รวมทั้งประชาชน ได้ตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของการผังเมือง โดยมุ่งเน้นการพัฒนางานผังเมือง ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ SDGs ประกอบด้วย 17 เป้าหมาย ครอบคลุมทั้งมิติเศรษฐกิจ มิติสังคม มิติสิ่งแวดล้อม มิติความมั่นคงและยุติธรรม มิติความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆในประเทศและระหว่างประเทศในการเป็นหุ้นส่วนการพัฒนา กรมโยธาธิการและผังเมืองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้จะได้รับความรู้และมีความเข้าใจงานด้านการผังเมืองและการพัฒนาเมืองมากยิ่งขึ้นจากกิจกรรมต่างๆในงานที่อัดแน่นด้วยนักวิชาการที่มาร่วมเปิดมุมมองใหม่ๆในการออกแบบเมืองให้มีความพร้อมในทุกมิติสำหรับเมืองเพื่อการรองรับวิกฤตภูมิอากาศและปรับตัวได้ในสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ประชาชนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขพร้อมก้าวสู่การพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง